เฮ้ยบินขึ้น บินขึ้น บินขึ้น
何？お前はもう死んでいる。
Fuck you!
ไม่ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันตามเรามาถึงได้ไงวะเฮ้ย อุ๊ยโอ้โหโอ้โห โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอิงอิงนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นซาต้านะคะ อยากจะบอกว่าตาแรกนะ เพิ่งไป ฝึกมาเมื่อกี้ ไม่เป็นเหมือนกัน ไม่เป็นเหมือนกันสิ <laughs> ไม่เป็นเหมือนกันสิ <laughs> ฝากตัวด้วยครับผม <laughs> เราหัดยังไงหัดเล่น คนเรามันก็ต้องมีวันแรกแล้ววันสองบ้างใช่ไหมล่ะถึงจะโหดน่ะไม่มีใครโหดตั้งแต่ตาแรกหรอกอุ้ย ร้านไม่ทัน ทำไมเราไม่เอา flicker มาอยู่เราก็งงตัวเองนะ เพิ่งไปฝึกบินมาเมื่อกี้เลยใน สดชิบหายเพิ่งไปฝึกบินมาเมื่อกี้ นี่แน่เอ้ย ได้สักตัวปะวะ ไม่ได้ <laughs> ถอยดีกว่าไม่นะไอ้หนูไม่ โอ้สวยแล้วงั้นขอรับคลิปแล้วกันนะ นี่แน่อีเจ็บอยู่นั่นน่ะเจ็บอยู่นั่นน่ะคือเราก็งงตัวเองว่าทำไมเราไม่เอา flicker วะ ปะโถโอ๊ยขอโทษไม่ เผลอเก็บเลือดว่ะตอนแรกจะกลับบ้านไปเอามานาโทษที เข้าอัพ2นำใช่ไหม เหมือนคุ้นๆคงอัพ2นำละมั้งนะ ใช่แหละ หรือเปล่าวะหรือว่าเราจำผิดช่วงนี้คิดไปเองบ่อยเลยอะไรซานิด เดี๋ยวยังไม่เวล4เว้ยรอก่อนดิ ครับ อยู่เลนบนยังไง ทำไมมานาซาต้ามันหมดเร็วอย่างนี้วะ เคลียร์คลิปก่อนแล้วกันไหนๆก็จะเวล4แล้วอะเนาะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่รีบกลับบ้านวะมีโอกาสกลับมันก็ควรกลับนะคะ ถ้าจำเป็นก็อย่ามาเดินโอเออย่างนี้นะ ถ้าเรารีบกลับเมื่อกี้เนี่ยอาจจะได้มานานแล้วเนี่ย เออ นั่นแหละ ทำไมเราไม่ตีให้สุดวะ <laughs> ปะโถ มาแล้วเพื่อน ไปเลย จะบินขึ้นปะวะ จะบินขึ้นปะวะ เดี๋ยว มัน cooldown นานป่ะ มัน cool นานไหม cooldown นานไหมเนี่ย บินเล่นไม่ได้ บินเล่นเหมือนโหมดปกติไม่ได้ด้วยดิ เฮ้ยบินขึ้นว่ะเฮ้ยบินขึ้น เชี่ยบินขึ้น <laughs> บินขึ้นว่ะเอ้ยเฮ้ยบินขึ้นอยู่นะ บินขึ้นอยู่เฮ้ยบินขึ้นเฮ้ยเฮ้ยขอโทษ เดี๋ยวไม่อุ้ยว้ายว้ายสูงไม่โดน เออโดนไปดีโดนไปดีตายไปดีอ่าฮ่าฮ่าสูงไม่โดนปะโถเอาสปินมาทำไมวะทำไมเราไม่เอา flicker งงตัวเองเหมือนกัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันบินขึ้นเฉย มา ซาต้าตาแรกนะครับ จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง เขาจะฆ่าใครได้หรือเปล่าเกมนี้ แต่ ulti ใช้เล่นไม่ได้เนาะ มัน cooldown นานอยู่หรือใช่ไหม ใช่ คงใช่ พูดเองตอบเองได้นะเนี่ย <laughs> อุ้ย มีเยอะมากอะ ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับ เฮ้ยบินขึ้น บินขึ้น บินขึ้น ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตัวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 โอ้ยโอ้ยอุ้ยมันตามเรามาถึงได้ไงวะ เฮ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่งเว้ยชัยโยฆ่าใครได้วะ เฮ้ยเราฆ่าได้ไงเนี่ย บินขึ้นรอบสองแล้วเว้ย บินขึ้นรอบสองแล้วเว้ย เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ บินขึ้นรอบสองแล้ว เฮ้ย สด คือสดมากอะแบบหัดเล่นเมื่อกี้แล้วมาเล่นแบบสดมาก อันนี้คืออัดสดเลยนะคะ จะบอกให้ คลิปเรา คลิปเรา ไปไหนดี <laughs> จะบินขึ้นอีกไหมเนี่ย รู้แต่ว่ามันต้อง skill ไปปุ๊บ ต้องลากอนาล็อกให้โดนตัวศัตรูด้วยเนาะ แล้วไอ้การเก็บ stack ยิงอ่ะ มันจะได้จากการโจมตีปกติด้วย เฮ้ยยังโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษนิดนึง เฮ้ย อย่าเพิ่งบวกสิเพื่อน เอาตั้งค่าผิดได้เหรอ ปึ๊บปึ๊บ นี่ใช้ skill ให้ชนกันแล้วมันจะระเบิด ตูมเป็นโกโก้ครัน เป็นโกโก้ครันยังไงล่ะ บอกเล่นไหนเดียวทีละเลนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยบินขึ้นอ้าบินขึ้นเฮ้ยบินขึ้น อ้าบินขึ้นเฮ้ยเราบินขึ้นเฮ้ยเราบินขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบินขึ้นด้วย เย้เฮ้ยเราบินขึ้นได้ไงวะเฮ้ยเราบินขึ้นได้ไงเนี่ยสุดยอด โอ้ my god อย่าทำเราเฮ้ยเราบินขึ้นเฉย บินขึ้นเฉย ใจกล้าเกินเราตกใจใครตกใครใจกล้าเราเหรอหรือใครเมื่อกี้แทงเข้าไปเหรอ มันไปได้เลยไหมอะ ฟึบฟึบ เฮ้ยบินสี่ stack ได้บินสี่ stack ได้บินสี่ stack ได้ เฮ้ยขอโทษแป๊บนึง
Boom.
มีถูตายโง่เลยเราเดินมาทำไมวะ อุ้ยทำไมเราไม่เอา flicker อ่ะปะโถเอ้ย โอ้ยเราไปดูใครเล่นสปินมาวะเนี่ยภาพมันติดตา ปะโถ ปกติเขาเอา flicker ใช่ไหมใช่สิเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปลองหัดเล่นในโหมดเล่นน่ะมันก็ flicker นะคือ ulti มันใช้กับ flicker ได้เว้ยเราไปลองดูแล้ว แต่ทำไมเราไม่หยิบ flicker วะพอมาเล่นจริงเราไม่หยิบ flicker คืองงตัวเองเหมือนกันเนี่ย อุ้ยบินอยู่บินขึ้นอยู่บินขึ้นอยู่อย่ามาหรอก อย่าเซฟไปแล้ว ขอโทษนะเพื่อนเราช่วยนายไม่ได้เราทำได้แค่นี้แหละเราสุดแล้วสุดแรงกำลังของข้าแล้วสินะ ก็สุดกำลังของข้าแล้วใครก็ได้ในทีมแบกทีเถอะ แบกเราหน่อย หุยไปเลยเออร์เลอร์น่าจะตายนะจังหวะนี้ น่าจะตายนั่นนะ <laughs> เรียบร้อยไปดีนั่นนั่นไง หิวไงเราหิวไงลูกอย่าหิวดิ เขาอยู่ไหนอะ ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเราไม่กล้าเดินเข้าไปอะ นั่นไงอยู่นั่นจริงได้แฮะ <laughs> skill อะไรว่าไม่โดนเลย อีนี่แน่นี่แน่ทอร์นาโดทอร์นาโดหมุน ซาต้านี่มันจะเก่งประมาณต้นเกมกลางเกมเนาะ late game ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะ ทำอะไรอีกขอปฏิเสธก่อนนะแม่นะ เฮ้ย เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยอย่าเอ้ยไม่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  เฮ้ยบินขึ้นอยู่นะเว้ยเราบินขึ้นอยู่นะเราบินขึ้นอยู่นะอย่าประมาทเราล่ะเราบินขึ้นอยู่นะโธ่ทำเป็นเล่นไปแต่คือที่เรากดสปินเมื่อกี้คือเราตกใจเว้ย <laughs> เราตกใจมากตกใจมากที่ซานิสมันจะวิ่งมาสับเราอะกดสปินหนีเลยอะ ถือเป็นการสิ้นเปลืองเหมือนกันนะเนี่ยทำไงได้เนาะตกใจ เราต้องรีบหนีไปก่อนนะเพราะเราเอา spell มาผิดด้วยตานี้ เอาอะไรต่อดีอะ ไปสวยครับ ออกนี้ละมั้ง อุ๊ยจุ๊บ เขาอยู่ไหนกันอะเรา เปิดไปหน่อยรู้สึกไม่กล้าเดินไปไหนเลย เฮ้ยคีล่าเอาอะคีล่าเธอสุดยอดเลยหนู
何
บินขึ้นไหมเฮ้ย เราบินไปหาใครวะเดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> ทำไมเมื่อกี้มันไม่บินไปหาเอลสูอ่ะมันปล่อยปีกนกใส่ใครอ่ะอะไรครับเนี่ยโอ้โหจะได้คิวสวยๆแล้วอะไรอ่ะ อะไรกันน่ะ ปะโถ ทำไมมันไม่ล็อกเป้าวะทำไมแกไม่ล็อกเป้าเอลสูอ่ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเฮ้ยงงจริงๆเมื่อกี้ทำไมไม่ล็อกเป้าเอลสูแล้วมันไปตีอะไรเมื่อกี้เรา ulti ใส่อะไรใส่ creep หรือเปล่านะหรือ ulti ใส่ป้อม เกิดอะไรขึ้นกับเรากันเนี่ย เกมเสียเปรียบแล้วอะใครก็ได้แบกทีตานี่ขอร้องละ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ยอย่าไปตายดิแค่นี้เกมก็เสียเปรียบแล้วล่ะเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะเพื่อน เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้เราต้องห้ามไปบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งไม่น่ารอดนะเนี่ย เหนื่อยขาตายได้สิเรา มัน โอ้โหโอ้โหสี่ stack บินสี่ stack ได้อยู่บินสี่ stack ได้อยู่บินสี่ stack ได้อยู่เมื่อกี้อ้าวไม่ อย่าบวกอย่าบวกแล้วสูตรบิน หลายๆ cooldown เขาทำไงอ่ะ โอ้ยโทรมาทำไม ไม่เอาเล่นเกม cast เกมอยู่วายไม่โดนแล้วสูตรบินลด cooldown เขาทำยังไงอ่ะเราทำไม่เป็นอ่ะ อุ้ยอุ้ย ยิงมาทำไมเราปะโถ คืองงจริงๆเขาทำไงกันอ่ะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยบินไม่ขึ้นรอบแรกไปละ <laughs> ขายหน้าแล้วบินไม่ขึ้นรอบแรก <laughs> บินไม่ขึ้นรอบแรกขายหน้าเรา ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่ระยะกระสุนไม่ถึงสั้นไปสั้นไปไอ้น้อง ซาต้าเรายังไม่รู้สูตรไม่ลด cooldown อ่ะเอ้ยสูตรบินแบบไม่มี cooldown ทำยังไงเนี่ย ทำยังไง โอ๊ยตายอีกแล้วอะเลอไปรับไม่ได้แล้วนะ ถ้าเข้านี่ตายปะวะ เข้านี่ถ้าฉันเข้าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าฉันเข้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ อยู่ไหนกันน่ะ ไปเลย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เฮ้ยโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยบินขึ้นอยู่เมื่อกี้บินขึ้นอยู่นะ โอเคกลับแล้วกลับแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เราบินขึ้นอยู่นะทำเป็นเล่นไป บินขึ้นอยู่นะ บินขึ้นอยู่นะเมื่อกี้ คือเราตอนนั้นที่ตอนที่ซาต้ามันเข้าใหม่ๆอะเราไปดูการจัดเซต item พี่ดอยมันจะเป็นเซตแรกแต่ว่า คือเราเห็นส่วนมากเขาใช้เซตนี้แล้วนะเซตที่2ที่เราใช้อะจริงๆก็อยากลองใช้เซตพี่ดอยบ้างแต่ ทำไมเขาถึงใช้เซตนี้กันอะไม่รู้อะเราจัดตามเกม แต่ถ้าเป็นเซตแรกจะเป็นเซตพี่ดอยทำไมเขาไม่ใช้เซตนี้กันแล้วอะแต่ว่ามันลด cooldown ดีนะ อ๋อหรือว่ามันมีสูตรบินลด cooldown แล้วนี่นาการลด cooldown item ลด cooldown จึงไม่จำเป็นอีกต่อไปเราไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยเกือบกดบินไปแล้วอ่ะ ก็ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเอ้ยคลิปล่างเข้าใครก็ได้ไปเอาหน่อย เราไม่น่าไปเอาทันแล้วล่ะ ulti มัน cooldown กี่วิกันเนี่ย 24.5 วิซะด้วยเดี๋ยวโอเค cancel skill ละ โอเคโอเค เราว่าเกมมันจะแพ้แล้วเนี่ยแปลกหน่อยใครก็ได้ please อุ้ย เจ็บจังวะ เจ็บจังอะเอลสุยแกอย่ายิงมาดิ แกรู้ไหมว่าซาต้ามันเป็นตัวที่เล่นยากอะฮะ แบบออมมือให้หน่อยได้ไหมคะขอร้องขอร้องได้ไหม โอเคตั้งสติก่อนนะ <coughs> แล้วถ้าเราบินมาหรอทุกคนคิดว่าจะตายไหม มันตายก็บ้าแล้วเนาะแทงขนาดนั้นเนาะ ไม่เอานะเอเลอร์อย่าบวกนะไม่เอานะอุ้ยซานิสอยู่ฝั่งนั้นระวังระวังถอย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  คีร่าระวังนะเธอโดนลุมเข้าไปเธอก็ไม่รอดนะดีละ ทำไมเพื่อนบวกกันอย่างนี้เนี่ย แล้วเราฆ่าใครได้มา มันไม่ตายอ่ะทำไมมันไม่ตายอ่ะ ไม่ยับเลยอ่ะ ทำไมไม่ตายอ่ะถ้าเรารู้สูตรวิธีบินลด cooldown ได้บินอีกครั้งน่าจะได้อ่ะ โอ้ยโถ อยากร้องไห้อ่ะ โอ้ย ไม่อยากแพ้ เราไม่อยากแพ้ เสา <laughs> ซานิดโคตรโหดเลย ซานิดตัวปัญหา มันวิ่งมาสับเราเราก็ตายเรา damage แรงชิบหาย ปะโถ เอาล่ะ เราต้อง สู้เราต้องห้ามตายเพิ่มอีก
No, no, no.
ทำไมเราไม่บินหาซานิดวะไม่บินหามาหลอดเฉยเลยอ่ะโอ้ยโถเอ้ยงงตัวเองงงตัวเองจริงๆทำไมมันเป็นล็อกเป้ามาหลอดเนี่ยอ๋อหรือแบบเรากด skill ใส่ใครมันก็จะล็อกเป้าคนนั้นเหรอ ช่วยด้วยช่วยด้วยบินไม่ขึ้นนะเราบินไม่ขึ้นโอ้ยเศร้าจบแล้วถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอาไม่บวก เอาเลยเดี๋ยวก็ตายอีกหรอก เดี๋ยวก็ <laughs> นั่นไงเดี๋ยวก็ตายอีก ไม่ได้นะห้ามตายนะเพื่อนขอร้องเพื่อน จะโดนปิดป่ะน่ะ ซานิดอยู่ไหน กลัวซานิดมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยกลัวมากเลย โอ้ยใครก็ได้ช่วยนั่นไง เราบินขึ้นอยู่นะเราบินขึ้นอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะเราบินขึ้นอยู่นะเมื่อกี้น่ะ <laughs> แต่เราฆ่าเขาไม่ได้อะ เราบินแต่เราบินขึ้นอยู่นะเมื่อกี้ เราออกอะไรได้บ้างวะเนี่ย พวกหนาๆแบกเราหน่อยเถอะใครก็ได้ในทีมแบกเราหน่อย เราเล่นซาต้าไม่เป็น สู้ๆอิงอิง ฮึบเราต้องให้กำลังใจตัวเองสิ ถูกแล้ว ไม่เอา ถอย ไม่เอานะไม่บวกไม่บวกไม่บวกไม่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 บวก อุ้ยซานิดมาแล้ว ซานิดน่ากลัวชิบหายอ่ะนั่นจะเข้าอีกแล้ว คนนั้นก็เข้าตลอดเลย โอ้ยเราบินไม่ขึ้น โอ้ บินไม่ขึ้นนะ <laughs> ทำไมเราบินไม่ขึ้น โอ้ เอ้ย ถ้าออกแบบลด cooldown มาป่านนี้ได้ไปแล้วโถ อุ้ย เอลสูอ่ะเอลสูมันยิงมา แกทำไงดี ทำไงดี ทำไงดีกับเกมนี้ ทุกคนเราว่าเราแพ้ว่ะ เราว่าเราแพ้จริงๆนะเนี่ย โห ของเต็มหมดแล้วอ่ะ ซานิก็ เกิดด้วย ลาอย่าไปตายกันก่อนดี กันไม่ไหวนะเฮ้ย ไม่อย่าเพิ่งไปตายกันได้ไหมขอร้อง อยู่ด้วยกันก่อน เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ อุ๊ย มาอะไรของเขาวะ ไม่ เอเลนดอร์ไม่ชอบเลยอ่ะ โห เราจะบินได้ตอนไหนเนี่ย โห บินไม่ได้ บินใส่ใครวะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ กดแข่งไม่ทัน <laughs> ทำเต็มที่แล้วทุกคน ขอโทษด้วยนะคะที่แพ้ โอ้ไม่นะซาต้าตาแรกของเรา ขอโทษด้วยนะคะที่แพ้ แต่เราทำเต็มที่แล้วนะทุกคน ซาต้าตาแรกนะ <laughs> เราต้องการสูตรบินลด cooldown ทำไงอ่ะ โห ฝั่งนั้นยังไงนายก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ นายดูดิ ซานิส ใครก็เล่น ใครๆก็เล่นซานิสเป็นน่ะ นายดูสิ ใครๆก็เล่นซานิสเป็นน่ะ แล้วนายดู เฮ้ย ดู damage เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตาแรกคึบ ยังไงภูมิใจในตัวเองค่ะ สู้ๆ ก็ damage 29.9% นะคะ ทำ damage ไป 110,000 นะ โอ้โห ยังไงนายก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ ซานิส ใครๆก็เล่นนายเป็นอ่ะ ทำไมนายต้องเอาตัวเก่งๆมาเล่นด้วย โถ เราก็แพ้ไปตามระเบียบนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ซาต้ามือใหม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ